สวัสดีสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรจำกัดทุกท่านครับ วันนี้ทางสหกรณ์จะมาแนะนำวิธีการเข้าเว็บไซต์ เพื่อตรวจสอบข้อมูลของตนเองดังนี้ครับ โดยขั้นตอนแรกให้ท่านเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรจำกัด หรือ www.coopkpp.in.th เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว ให้ท่านไปที่ระบบสมาชิก โดยในบรรทัดแรกนะครับ ให้ใส่เลขสมาชิก 6 หลัก และใส่รหัสผ่านที่ทุกท่านได้ตั้งไว้ ถ้าสมาชิกยังไม่เคยเปลี่ยนรหัสผ่าน ให้ใช้เป็นเลขบัตรประชาชนนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Sign in ครับ จะปรากฏข้อมูลสมาชิก เงินเดือน หุ้นสะสม สวัสดิการ และข้อมูลอื่น ๆ นะครับ ต่อมาเมนูรายการเงินฝาก ท่านจะพบกับเงินฝากที่ท่านได้ฝากกับทางสหกรณ์ไว้นะครับ โดยจะปรากฏรายการเงินฝากของสมาชิก พร้อมยอดเงินคงเหลือ ซึ่งเงินฝากที่ขึ้นต้นด้วย 01 จะเป็นเงินฝากออมทรัพย์ ขึ้นต้นด้วย 05 จะเป็นเงินฝากออมทรัพย์พิเศษ ขึ้นต้นด้วยรหัส 54 จะเป็นเงินฝากเพื่อนำไปชำระหลักประกันความเสี่ยงของสมาชิก และบัญชีที่ขึ้นต้นด้วย 11 ถึง 91 จะเป็นเงินฝากสมาคมฌาปนกิจของสมาชิกครับ เมนูรายการค้ำประกัน จะพบกับสถานะผู้กู้ ใครค้ำ สถานะผู้ค้ำประกัน ค้ำใคร ต่อมาเป็นเมนูรายการหนี้นะครับ จะปรากฏหนี้ที่ทุกท่านมีกับทางสหกรณ์ โดยสัญญาเงินกู้สามัญรายวันจะขึ้นต้นด้วยสอเสือรอเรือ สัญญาใช้หุ้นค้ำประกันขึ้นต้นด้วยสอเสือหอหีบ สัญญาปรับโครงสร้างหนี้จะขึ้นต้นด้วยปอปานอหนู ปอปาสอเสือ ปอปาลอลิง ปอปาชอชิง ปอปายอยักษ์ สัญญาเงินกู้สวัสดิการจะขึ้นต้นด้วยสอเสือพอพาน สวัสดิการพัฒนาคุณภาพชีวิตครู สอเสือคอควาย สวัสดิการเงินกู้ครบรอบ 60 ปีสหกรณ์ สอเสือวอแหวน สวัสดิการเงินกู้ในสถานการณ์โควิด -19 ชอช้างชอช้าง สวัสดิการช่วยเหลือในการดำรงชีพ ต่อมาเป็นสัญญาเงินกู้ประเภทฉุกเฉิน จะขึ้นต้นด้วยชอชิงชอชิง เงินกู้ฉุกเฉินเพื่อชำระหลักประกันความเสี่ยง จะขึ้นต้นด้วยชอชิงปอปา และเงินกู้ฉุกเฉินปันผล จะขึ้นต้นด้วยชอชิงพอผึ้ง ต่อมาเป็นเมนูข้อมูลการรับเงินเสียชีวิตนะครับ ตารางแรกจะเป็นตารางหนี้ ตารางที่ 2 จะเป็นตารางรายการรับนะครับ จะประกอบไปด้วยทุนเรือนหุ้น สวัสดิการ ทุนสาธารณประโยชน์เกี่ยวกับศพ และสมาคมฌาปนกิจต่างๆ ที่ทุกท่านได้ทำไว้กับทางสหกรณ์นะครับ ตารางที่ 3 จะเป็นตารางสรุปรายการ โดยการนำรายรับลบกับรายการหนี้จะเป็นยอดคงเหลือรับทั้งหมดนะครับ ต่อมาเป็นรายการปริ้นใบเสร็จ ให้ท่านนะครับเลือกเดือนที่ต้องการปริ้นหลังจากนั้นให้กดตกลง เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้ท่านออกจากระบบทันที ขอให้สมาชิกทุกท่านตรวจสอบข้อมูลตนเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ ขอบคุณครับ